เรื่องก็สวพบประชาชนกันบ้างนะครับนี่นายจิรชัยมูลทองโร่ยประธานอนุกรรมการด้านประชาสัมพันธ์สมาชิกวุฒิสภาพร้อมคณะนะครับลงพื้นที่ที่อำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีตามโครงการสวพบประชาชนนี้แหละครับเพื่อสร้างการรับรู้บทบาทหน้าที่ของวุฒิสภาที่สำคัญกับติดตามเรื่องโครงการห่อกระจายข่าวที่จะให้ข้อมูลด้านประชาสัมพันธ์ที่ถูกต้องแก่พี่น้องประชาชนครับเราไปกวางเสี่ยงท่านได้ใช้ห่อกระจายข่าวนะในการพบปะพี่น้องประชาชนที่ป่าร้อนครับ
อ่า ค่ะ
ติดตามในเรื่องของการสร้างการรับรู้ผ่านหอกระจายข่าวนะครับ แล้วก็เห็นความเข้มแข็งของท่านผู้ใหญ่ อาภรณ์ใช่ไหม ครับนะครับอาภรณ์นะครับ ก็ชื่นชมนะครับก็ขอฝากให้พ่อน้องพ่อแม่พี่น้องนะครับ ได้กรุณารับฟังข้อมูลของราชการนะครับ ว่าเป็นข้อมูลที่ถูกต้องนะครับ ข้อมูลที่ถูกต้องแท้จริง เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ออกมาชื่นชม สำหรับหมู่บ้านที่ยังขาดแคลนหอใจข่าวอยู่นั้นนะครับ ทางจังหวัดก็ดีหรือทางส่วนกลางของกรมการปกครองก็ดีนะครับ ก็อยู่ระหว่างการดำเนินการที่จะเร่งรัดเรื่องเหล่านี้นะครับ ผมก็ดีใจที่ท่านนายอำเภอนะครับ แล้วก็กำนันผู้ใหญ่บ้านได้ให้เกียรติให้โอกาสมาพบกับท่านผู้ใหญ่อภรณ์นะครับ แล้วก็มาพบกับพ่อแม่พ่อแม่พี่น้องที่นี่ครับ
นี่คือเสียงของท่านจิราชัยนะครับที่พูดผ่านทางหอกระจายข่าวของหมู่บ้านมาได้แต่ว่าที่ได้เราไม่ได้ยินภาพลำโพงนะ
ค่ะ อื
<coughs> นะครับเดี๋ยวเดี๋ยว
มอยู่ตรงไหนนะลำโพง
เดี๋ยวมีภาพลำโพงแน่ลำโพงอยู่ปลายโต๊ะครับหนึ่งเดียวในประเทศไทยโดยท่านก็ไปนะครับพร้อมด้วยไปที่พื้นที่นะครับหมู่ที่แปดตำบลป่าร้อนนะครับหน้าบ้านเข้าพนม บ้านของผู้ใหญ่อภรณ์เพชรรักผู้ใหญ่บ้านหมู่แปดนี่แหละครับที่ติดตั้งหอกระจายข่าวอยู่บนปลายโต๊ะบอกว่าแห่งเดียวในประเทศไทยแล้วว่าเช้าๆนี้ดังเช้าเลยนะครับ
อืม ค่ะโดย
โดยมีนายสุภพงษ์เฉาเหลนนะครับผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขตอานายณรงค์ลักษณ์กำจรประชาสัมพันธ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีและก็คณะร่วมรับฟังการดำเนินการในพื้นที่ก็มีนายภูลศักดิ์โสพลปทุมรักและกับนายอำเภอกาญจนดิษฐ์รวมให้ข้อมูลพร้อมด้วยผู้นำท้องที่ท้องถิ่นครับ
ค่ะโดยผู้ใหญ่อาภรณ์เพชรรักค่ะแกก็บอกว่าติดตั้งห่อกระจายข่าวมานานหลายสิบปีแล้วค่ะคุณผู้ชมคะเหตุผลหลักๆเลยก็เพื่อที่จะกระจายข่าวที่ถูกต้องน่าเชื่อถือให้กับชาวบ้านรวมไปถึงการรับสัญญาณเสียงรายการอปมสัมพันธ์จากสวทสุราษฎร์ธานีเขาว่าคนจัดหน้าตาดีกันเลยนะรายการนี้นะซึ่งเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนเป็นอย่างมากค่ะในขณะที่นายภูลศักดิ์โสพลปทุมรักค่ะนายอำเภอกาญจนดิษฐ์ก็บอกว่าปัจจุบันนี้ค่ะการกระจายข่าวอาจจะลดลงค่ะพี่วเกรียงโดยสภาพที่ว่าเครื่องมือเครื่องไม้อาจจะชำรุดไปมั่งจึงอยากให้มีการฟื้นฟูห่อกระจายข่าวให้กลับมาครอบคลุมทุกพื้นที่อีกครั้งหนึ่งเพื่อประโยชน์ของประชาชนค่ะ
อืม อืม นั่นแหละครับ อืม ครับ
โดยนายธีรชัยมูลทองโรยนะคะประธานอนุกรรมการด้านการประชาสัมพันธ์สมาชิกวุฒิสภาแกก็บอกแกพึงพอใจในการลงพื้นที่ที่ได้เห็นความสำเร็จในทุกมิติรวมไปถึงปัญหาในพื้นที่ก็ได้รับฟังกันกันเลยนะมีการนำเรื่องราวเหล่านี้และไปเสนอให้ทางกระทรวงมหาดไทยเพื่อจะนำไปเดินหน้าขับเคลื่อนโครงการห่อกระจายข่าวต่อไปค่ะ
ครับพ่อกระจายข่าวเองนี่กระโยปลายโตนะของผู้ใหญ่พรนะครับแกก็เปิดรายการอปมสัมพันธ์
ค่ะ ค่ะ
อ่าผู้จัดรายการอปมสัมพันธ์ก็หลายคนนะเช่นว่าพี่สาวไพพี่บ่าวเนย
หลายคนนะ ค่ะ
อ่านะครับ
ตัวตัวตึงนี่ใครตัวตึง ตัวตึงเขาบอกใส่เสื้อกับกับนี่เลยว่าพี่เบาเกลี้ยงอะนะคะ
อ่านะครับก็ก็สำเร็จแล้วก็บอกแม่ตอนเด็กๆว่าอยากทำงานชั้นสูงวันนี้สูงว่าเช้าๆอยู่ปลายโต๊ะ
ค่ะ อืม อยู่ปลายโตนะคะก็ว่า
ให้พี่น้องได้
บางทีนี่อยู่บนอะไรนะอยู่บนแท่งน้ำประปา
แท่งน้ำประปาที่ชัยยาวันก่อนนะครับแต่ว่ากล้องที่การดินนี่อยู่ปลายโต๊ะนะก็แต่ว่านี่ขอบคุณนะครับแฟนคลับเนี่ยมาเยี่ยมมาห้ากันมากเลยนะครับ
อ่าก็ ใช่ค่ะ อืม อ่าให้บอกเศร้าเศร้าเชียว
เศร้าๆไปเลยนะครับประมาณเป็นเก้าสิบ
มีไม้ตรงไม้เท้าประกอบมาด้วยนะคะนี่คือความชื่นอกชื่นใจของผู้สื่อข่าวที่ว่านำข่าวสารที่เป็นประโยชน์ให้พี่น้องประชาชนแล้วเข้าได้รับฟังอย่างแท้จริงค่ะ
ครับ